ฟันธงถูกใจ add ไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน add ไลน์ @SINGSANAM.
แฮร์รี่ เคนเตรียมย้ายไปเป็นกองหน้าคนใหม่ให้กับทัพเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกในฤดูกาลหน้า The Athletic สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับก็ได้มีการรายงานว่าเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่ เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรนะครับตอนนี้ข้อเสนอของทางบาเยิร์น มิวนิกได้รับการยอมรับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ให้แฮร์รี่ เคนครับกองหน้าดาวซัลโวประจำทีมได้ตัดสินใจนะครับว่าจะอยู่ค้าแข้งกับทีมสเปอร์ในฤดูกาลหน้าหรือว่าย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซึ่งทางเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกครับต้องการกองหน้าตัวเป้าเพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่ย้ายไปเล่นให้กับทีมบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งแฮร์รี่ เคนก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับของทีมเสือใต้ที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับตอนนี้แฮร์รี่ เคนนะครับเหลือสัญญากับสเปอร์เพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับซึ่งทางสเปอร์เองก็อยากจะจับเคนต่อสัญญาใหม่นะครับแต่ว่าการเจรจาพูดคุยมันไม่มีความคืบหน้านะครับแล้วก็เสือใต้บาเยิร์น มิวนิกเองก็ต้องการคว้าตัวเคนแบบจริงจังนะครับล่าสุดก็ได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวน100ล้านยูโรแล้วก็ทางสเปอร์เองก็ตอบรับเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่เคนนะครับว่าจะอยู่หรือไปนะครับส่วนในสัญญาส่วนตัวนะครับบาเยิร์นจะเสนอค่าเหนื่อยจำนวน25ล้านปอนด์ต่อปีให้เขาหรือราว 480,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับหากทุกอย่างผ่านฉลุยนะครับก็จะทำให้เคนเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมเสือใต้และนั่นจะทำให้อังเก้ปอสเซโคครูครับกุนซือชาวออสเตรเลียที่เพิ่งย้ายเข้ามาคุมทีมไก่เดือทองจะต้องเดินเครื่องหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาแทนดาวยิงทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับ